ตาลิง ยุ้ย บูนอยู่ใกล้ๆว่ะ
เว้ยฉันเจอ อ๋อเธอฉันไม่อยากเจอ
บูนอยู่ตรงไหนวะ อืม
เว้ยเธอฉันเจอ Nurse ฉันเจอ
หาบูนไม่เจออะ
Nurse เธอฉันจูไม่ได้
ก่อนไม่
อย่างก่อน ยังจะตามกูมาอีก โอ้ย ไม่ไหวนะคะแม่ค่ะ ไม่ไหวนะคะแม่ค่ะ มีเก็บอั่งเปาก่อน <laughs> จุกเราต้องเก็บอั่งเปาด้วยอ่ะเธอ <laughs> เป็นคนยังไงเนี่ย
อะไรวะ
<laughs> เป็นคนยังไง <laughs> โอ้ช่วยด้วยยังไม่ได้อั่งเปาเลยได้สองอันได้สองอันเอง
นี่ครบสี่อันแล้ว
แหละ
เพื่อนอันหนึ่งชั้นอันหนึ่ง เธอสองอัน
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ มันมีสีเหรอ
อืม
เธอ Nurse มันไปไหนไม่รู้อ่ะ เธอ Nurse มันไปไหนไม่รู้อุ้ยเธอ Nurse มันยืนอยู่บ้านเล็ก เธอ Nurse มันกำลัง AFK อยู่รีบปั่นเร็ว เมื่อกี้มันไล่ฉันฉันก็ว่ามันไปไหน รีบปั่นด่วนเลยนะเธอ
อ่ะปั่นคนละเครื่องเนี่ยได้ละสี่เครื่อง
โอ้ยแล้วฉันก็ด่วนด่วนเกิน ด่วนจน ระเบิดต่อหน้าน้องเลย ฉันว่าเขากลับมาเขาน่าจะดึงปลั๊ก
เครื่องอยู่ไหนวะ
ตรงบ้านเล็กหมดเลยเธอปั่นบนกันหมดเลยอะเพื่อนกับเธออะ ฉันปั่นอยู่บ้านเล็ก เธอเสร็จแล้วไปปั่นเครื่องอื่นกันต่อไหม
ปั๊มเหรอ ไม่ปั๊มหรอกปั๊มมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นดิ
เล่นตำใหม่เลย
ขึ้นดิ
มันขึ้นยากอ่ะ จูก็ไม่จูปั่นอย่างเดียว
ใช่ฉันปั่นอย่างเดียวนะที่ฉันเล่น มันก็ยังขึ้น
โอ้โอ้แตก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  ไหนข้างไหนอ่ะ
เพื่อนรอเปิดแล้วอะ ตรงกลางนี่ไง
เพื่อนรอประตูทำไมก่อน
นี่เครื่องเนี้ย
เพื่อนยืนรอประตูเลยจ้า
เพื่อนอยากออกมั้ง แต่เราเน้น แต้มเลือดไงเราต้องเอาไปอัพเวล
แตกอีกแล้วจ้าจะเอา300ไง
ประเด็นคือเพื่อนฉันจุกได้แล้วนะเฮ้ยมันมา มันกลับมา เนิร์ดมาเร็วเนิร์ดมาเร็ว แล้วก็ปั๊มไง มันไม่รู้ว่าเราปั่นเสร็จแล้วไง ปั๊มอีกเครื่องหนึ่งนะเธอ แต่ยังไม่เจอใครเลยเนิร์ดอะ มันมาแล้วเลย อยู่ไหนไม่รู้ ปะ
ตรงไหน
น่าจะตรงกลางปะ
นี่มามา
ตรงเหรอ ไม่ใช่ดิ ไม่มีอะ
มาแล้วเนี่ย
ตรงนี้ปะ นี่ไงนี่
อ้าว
อ้า วเพื่อนแม่งลั่น
ดับฝันกันเกินบางทีเพื่อนอ่ะ
เพื่อนแม่งลั่นเครื่อง โนวันปะเนี่ย ทำเป็นเงียบๆเงี้ยโนวันปะเนี่ย
นั่นดิ โนวันจริงๆด้วย Mob
โอ้โห
เปิดอันนั้นรอเลย เดี๋ยวหาก่อน
อุ้ย ชิบหายแล้ว
ในงานลีลาไง
ชิบหายแล้ว
หารูนแป๊บ
ฉันเปิดจะเสร็จแล้ว
เราต้องเอาเพื่อนกลับไปด้วยนะ
เธอนะ มันก็บิงมาหาฉันละมั้งป่านนั้นนะ
เออ เปิดเลย
อ้าวแล้วเธอไม่
ว่าไงดีวะ เราไม่เจอรูนเลยอะ
อยู่แถวประตูเดี๋ยวไปดูก่อน นู่นไงเจอแล้ว
ดึงเลย
เราจะดึงยังไงอยู่ตรง killer เนี่ยนะ
อืม
มันก็เฝ้ารู้เรา น่ะมันเฝ้าเรามันเห็นเรา
มันต้องดึงคนหนึ่งออกไปได้คนเดียว
ได้ที่ไหนแล้วมันเป็น Nurse เธอ ฉันลองดึงนะ
วิเธอมันสวนกลับไปที่ประตูเธออะ
ใช่ เฮ้ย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 
ประตูไปเลย
ชิบหายแล้วไม่ทัน เฮ้ยเกือบไม่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะ
ไหนวะรูนเขา
ฉันจะไม่รอดแล้วเธอเปิดแล้ว
เธอ ฉันจะเจอรูน
เธอดึงเพื่อนก่อนเธอดึงเพื่อนก่อนให้มันแบบให้มันไอเนี่ย เออ
เออไม่ไหวหรอก
เธอไม่ เธอไม่ดึงเพื่อนนะเธอไม่ดึงเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ดึง
เธอ
ใจแข็งนิดนึงก่อน
แล้วให้ฉันจุกแล้วเธอดึงรูนเนี่ยนะ <laughs> คิดได้แล้วเพื่อนฉันเออดีมาก
มันจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวฉันช่วยละเดี๋ยวฉันช่วยคนนี้เดี๋ยวฉันช่วย
เออช่วยเพื่อนในคนหนึ่งเพราะว่าคนนี้ไม่มีบอลโล่
เออเออเออเดี๋ยวฉันกำลังช่วยอยู่
เฮ้ยเธอประตูนี้99ยังเนี่ย
99แล้วประตูนั้น
เปิดเลยนะ
เออแต่ประตูนี้ยัง ยังไงก็จะเอาแต้มฮิวเพื่อนเนาะเราเนี่ย
มายังอ่ะฝั่งนั้นเปิดยังอ่ะ
โอ้ยฉันฮิวเพื่อนกันแบบน่ารักมองแบว อ๋อเขาทำเป็นนิ่งเขามีโนวัน